ปราสาทผีดุแห่งไอร์แลนด์ ประวัติศาสตร์นองเลือด ของตระกูลนักรบโหด
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของปราสาทแห่งหนึ่งในไอร์แลนด์นะครับเอ่อปราสาทลีปใน County of Offaly ที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นปราสาทผีดุที่สุดในไอร์แลนด์เลยครับ จากข้อมูลที่เรามีลักษณะเป็นปราสาทเก่าแก่เลยนะครับ แบบ Tower House ตั้งอยู่บนเนินหิน ซึ่งก็เอ่อเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาก่อน แต่ที่น่าสนใจจริง ๆ คือประวัติอันดำมืด แล้วก็เรื่องเล่าสยองสยองที่นี่แหละครับ ประวัติศาสตร์จริง ๆ กับเรื่องเหนือธรรมชาติที่เขาเล่าเล่ากันมาเกี่ยวกับปราสาทลีปเนี่ยมันเป็นยังไง ตามบันทึกส่วนใหญ่นะครับ ปราสาทนี้สร้างประมาณศตวรรษที่ สิบสาม โดยตระกูลโอแบนน แต่ว่าต่อมาก็ตกไปอยู่กับตระกูลโอแคโรในศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งตระกูลหลังเนี่ยมีบันทึกเยอะเลยว่าเอ่อค่อนข้างดุร้ายนะครับ
อืม ใช่ค่ะ มีตำนานเรื่องชื่อปราสาทด้วยนะคะ การกระโดดของโอแบนนอน ประมาณว่าชิงตำแหน่งผู้นำกันด้วยการกระโดดจากหน้าผาอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
โหดตั้งแต่ชื่อเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องความโหดร้ายยุคโอแคโรนี่ถูกย้ำในหลายแหล่งข้อมูลมาก โดยเฉพาะความขัดแย้งกันเองในตระกูลเพื่อแย่งอำนาจเนี่ยแหละค่ะ ที่ดูเหมือนจะเป็นเอ่อฉากหลังของเรื่องสะเทือนขวัญหลาย ๆ เรื่องเลย
มีเรื่องหนึ่งที่เด่นมาก เกิดประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ในห้องที่ต่อมาเรียกกันว่า โบสถ์นองเลือดหรือ The Bloody Chapel นะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า บาทหลวงทาเดสโอแคโรกำลังทำพิธีมิสซาอยู่ แต่เทชโอแคโรพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ บุกเข้ามาแล้วก็เอ่อใช้ดาบสังหารน้องชายตัวเองคาแท่นบูชาเลย
โหดร้ายมากค่ะ คาแท่นบูชาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ รายละเอียดตรงนี้น่าขนลุกมากจริง ๆ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหลักฐานความโหดร้าย คือ Oubliette หลุมคุกใต้ดินนะคะที่เข้ามาค้นพบที่หลัง เป็นหลุมลึกๆ แล้วข้างล่างมีหนามแหลม เอาไว้ทิ้งนักโทษลงไปให้ตายทรมาน
อันนี้น่ากลัวมากครับ
ตอนค้นพบนี่เจอโครงกระดูกมนุษย์เยอะมาก ว่ากันว่าต้องใช้รถม้าถึง สาม คันขนออกไปเลยนะคะ มันเป็นหลักฐานทางวัตถุที่แบบเชื่อมโยงกับความโหดร้ายในอดีตได้ชัดเจนมากค่ะ
อือหือสามคัน แล้วจากประวัติศาสตร์โหดๆพวกนี้ ก็มาถึงเรื่องผีที่เขาว่ากันว่าดุมากๆตามบันทึกต่างๆนะครับ เริ่มจากวิญญาณบาทหลวงแตเดสที่ถูกฆ่านั่นแหละครับ
ค่ะ มีคนรายงานว่าเจอแถวแถวโบสถ์นองเลือดบ่อย
ครับ ทั้งเจอเป็นแสงแปลกๆ จากหน้าต่างตอนกลางคืน ได้ยินเสียงสวดแผ่วๆ หรือเห็นเป็นเงาร่างนักบวช บางทีก็มีกลิ่นไหม้ หรือรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเลยก็มี พวกทีมล่าท้าผีที่เคยเข้าไป ก็บันทึกไว้นะครับ ทั้งเซ็นเซอร์จับความเย็นได้ เสียงกระซิบในเครื่องบันทึก
ๆ อ๋อ มีเจอเป็นร่างโปร่งแสงในกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนถูกผลักเบาๆ ได้กลิ่นธูป ก็มีบันทึกไว้
ที่น่าสนใจคือรายงานเรื่องผีบาทหลวงแต่เดียสเนี่ยมันสอดคล้องกันมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็มักจะผูกกับพื้นที่โบสถ์นองเลือดโดยตรง มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อมโยงระหว่างโศกนาฏกรรม กับเรื่องผีที่เล่ากันมา
แต่ว่าที่ดูจะน่ากลัวที่สุดเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า TheElemental หรือสิ่งมีชีวิตธาตุ
ตัวนี้ฟังดูน่ากลัวเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ เขาบรรยายว่าน่าสะพรึงกลัวมาก ลักษณะคล้ายๆ แกะ แต่ว่าหน้าเน่าเปื่อยดวงตาเป็นโครงดำๆ แล้วที่แย่สุดคือ มักจะมาพร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเหมือนซากศพเลยครับ
อือหือ แล้วมันมาจากไหนคะ พอมีข้อมูลไหม
ก็มีทฤษฎีนะครับ บ้างก็ว่าอาจจะถูกปลุกขึ้นมาโดยมิลเดรดดาร์บี้ที่เคยอยู่ที่นั่นยุคหลังๆหน่อย เธอสนใจเรื่องไสยศาสตร์นะครับ หรืออาจจะเป็นวิญญาณเก่าแก่ของตระกูลโอแคโรลที่ตายด้วยโรคระบาดร้ายแรงก็ได้
มีบันทึกจากคนที่ไปเยี่ยมชมยุคหลังๆด้วยนะคะ ที่เล่าว่าพอไปใกล้ๆแถว Oubliette เนี่ย จะได้กลิ่นเหม็นรุนแรงมากจนทนไม่ไหว บางคนถึงกับอาเจียนเลย แล้วก็รู้สึกกดดัน บรรยากาศน่ากลัวมากๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำอธิบายเรื่อง Elemental พอดีเลยค่ะ
เหมือนเชื่อมโยงกับจุดที่เคยทารุณกรรมกันเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่อง The Red Lady สุภาพสตรีชุดแดง
อ๋อค่ะ ตำนานก็ต่างกันไปอีก บ้างก็ว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกข่มเหงจนฆ่าตัวตาย บ้างก็ว่าเป็นคนในตระกูลที่ตกกำแพงตาย
ครับ มักจะปรากฏตัวในชุดสีแดง ถือมีดสั้น แล้วก็ให้ความรู้สึกเศร้ามากๆ
จะเห็นว่าเรื่องผีต่างๆที่เล่ามาเนี่ย มันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ความรุนแรงในจุดนั้นๆ ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงในโบสถ์หรือความรู้สึกน่ากลัวแถว Oubliette แล้วก็บทบาทของคนยุคหลังอย่างเมลเดรดดาร์บี้ที่อาจจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่อง Elemental
ปราสาทเคยถูกเผาเสียหายหนักเหมือนกันนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แต่ว่าต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณชอนไรอันที่เป็นนักดนตรีพื้นบ้านไอริชกับภรรยาก็มาซื้อ แล้วก็บูรณะขึ้นใหม่
ค่ะ ปัจจุบันก็เลยเป็นบ้านส่วนตัวไปแล้ว แต่ก็ยังเปิดให้เข้าชมได้แบบนัดหมาย
แต่ถึงจะบูรณะแล้ว
ใช่ค่ะ ถึงจะบูรณะแล้วแต่จากคำบอกเล่าของคนที่ไปเยี่ยมชมยุคปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนว่าบรรยากาศ เรื่องเล่าหรือประสบการณ์แปลกๆ มันก็ยังอยู่นะคะ ชื่อเสียงเรื่องความน่ากลัวก็เลยยังไม่หายไปไหน
สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาปราสาทลีพีเนี่ยเป็นที่ที่ประวัติศาสตร์โหดๆตำนานแล้วก็เรื่องลี้ลับมันผสมปนเปกันได้แบบ เออน่าสะพรึงกลัวจริง ๆ ครับ
มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าจากประวัติศาสตร์ความรุนแรงที่บันทึกไว้ชัดเจนขนาดนั้น กับเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่มันสอดคล้องกันมานานหลายยุคหลายสมัยเนี่ย มันสะท้อนแนวคิดที่ว่าสถานที่สามารถเก็บหรือฉายซ้ำพลังงานหรือเหตุการณ์สะเทือนขวัญในอดีตได้จริงหรือเปล่า
หรือว่าจริง ๆ แล้วทั้งหมดเป็นเรื่องของจิตวิทยา การตอบสนองของคนเรา ต่อบรรยากาศ ต่อประวัติศาสตร์ ต่อเรื่องเล่าที่มันเข้มข้นมาก ๆ ของที่นั่นกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ